สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะคำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องเล่าวของคุณตาสมัยเนาะค่ะ คุณตาสมัยนี่เพิ่นไปงานศพเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะ เพิ่นสิว่าจังใดเป็นไปเป็นมาแบบใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟัง อ่า ของเพิ่นพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณตานี่มีโตดีโตเด็ดค่ะ
อ่า
ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามค่ะ ติดตามโตดีโตเด็ดกับคุณตาค่ะ ว่าคุณตานี่สิมีโตดีโตเด็ดตัวใดฝากท่านผู้ชมก็ขอให้คุณตานี่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าคุณตานี่มีโตดีโตเด็ดตัวใด
ฮะลอตเตอรี่รอดอันนี้เหรอเลขวันแปดห้าหกเนี่ย
ตัวใดก็ค่ะคุณตา
แปดห้าหกโหลดมันจังถึงสามตัวเนี่ย
แปดห้าหก
เออ
เลขมาแต่ไสค่ะคุณตา
มอจะเชมราช
มาแต่เขมราฐเลขอิหยังค่ะคุณตา
เรียกคนไปแล้วคนตาย
เลขคนตายเนาะค่ะ
คุณตาไปเข็มมาลาดบ่ค่ะ
ตาย
พี่น้องบ่ค่ะ
อ้าย
อ้ายของคุณตาบ่คะอ๋อ
เพิ่นเสียบ่คะเพิ่น
อ่าเสียไปแล้ว
ค่ะ
ทักบ่ายเมื่อวานนี้
อ๋อ เลขอิหยังเพิ่นคะ เลขเพิ่นบอกหรือเลขหยัง
บ่แล้วอายุเพิ่นซื้ออายุเพิ่น
อ๋อ
อายุเพิ่นเท่าใดคะคุณตา
แปดห้า
แปดสิบ
แบบ
หกอย่างนี่นะหกค่าอายุสะบุกี่เดือน
ห้า อ๋อ ค่ะ
ค่ะ อันเพิ่นเป็นหยังคะคุณตาเพิ่นจังเสีย
ซาลา
เพิ่นเป็นโรคซาร่าเนาะค่ะเนาะ
โรคชราเนาะค่ะ
ค่ะ
มัน
เพิ่นก็เข้าความฝันของคุณตาบ่ค่ะ
บ่บ่ได้ฝันเลย <laughs> ไปดู
ของจริงบ่คะนี่
ของจริงเลย
ค่ะ
โอ้ค่ะ
เป็นเรื่องจริงเนาะ
อืม
เป็นเรื่อง
ค่ะ
เรื่องจริง
จริงเลยค่ะ
คุณตาจังไดจังคิดมาก
เป็น
คือมากที่แล้วเพิ่นบอกเพิ่นว่าให้ซื้อแต่ข่อยบ่ค่อยซื้อเลขนี่นะ
ค่ะ
แต่อายุเล่าเนี่ย
รถไปแก่
รถไปแก้กัน
รถไปแก่กับแปด
อ๋อ ค่ะ
แปดโอ้อัน
จังว่าบัดนี้เพิ่นก็ว่าพี่น้องมันก็นี่ล่ะ
ไปตรงกันน่ะนะ
ตรงกันหลายทางบ่คุณพ่อ
แต่
อ๋อ
รถแกกะกะตรง
แม่นตัวเพิ่นบอกกันแซวอยู่มื้อนั้น
อ๋อโรครถแก่ก็ตรงกันกับอันนี้
ค่ะ
รถ รถเคลื่อนศพนี่แปดห้าห้าแปดบ่คะคุณตา
ตัวนั้นหมายว่าเขาว่า85ตัวเดียวนี่ละ85มันมีสองตัวนะของเขา
อ๋อ ค่ะ
ของเฮาเนี่ยว่ามันอย่างแต่หัวมันอย่างนะเป็นเลขสามตัว
ค่ะ เพิ่นเพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเพิ่นเพิ่นเสีย
ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อ เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะค่ะ
เพิ่นเคยให้ถูกบ่คะคุณตา
เอามือเนี่ยใจขาดได้เรียกเล่าเขาเอาเมียนทั้งสามตัว ที่บอกไว้ฟัง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถือทั้งสามตัวบ่ได้เขียนที่ไปใส่
บ่บ่ทันได้เคลื่อนจบถือก็แม่นบ่ค่ะ
เพิ่น เพิ่นเป็นคนบอกบ่คะหรือจั่งใด
อยู่ฝาโลงเพิ่น
โอ้ เลขฝาโลงตัวใดคะคุณตา
นั่นละ
แปดห้าบ่คะ
เลขตัวบอกว่าหันบอกจำบ่ได้เลขเล่านั่น
อ๋อ
ตัวเลขเล่านะว่า ถือทั้งสามตัว
อ๋อ
เลขฝาโลงคุณตาจำบ่ได้แม่นบ่คะ
บ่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 ได้
จำบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าคนถูกหลายเนาะค่ะ
ถือหลายแล้วบ้านเพิ่น
แต่ว่าคุณ
ยังยังเลขอายุบ่ค่ะ
ได้อายุเพิ่นยัง
ค่ะค่ะ
อืม
เลขอายุ
อายุก็แปดสิบห้าย่างแปดสิบหกเนาะค่ะ คุณตา
ใช่ นั่นละ
เพิ่น เพิ่นนี่เสียไปได้จักมื้อแล้วคะ
ทักบาทเมื่อวานจังว่า
ตักบาตรเมื่อวานนี่
ใจขาดวันศุกร์ก่อนนี่
อ๋อ เสียตอนวันศุกร์เนาะค่ะ ก่อนใจขาดแล้วก็ให้โชคไทบ้านเลยเนาะค่ะ
ไปโสเกิด
ก็คุณตาก็คิดว่าสิได้ให้โชคอีก งวดที่วันที่สิบหกนี้เนาะค่ะ คุณตา
จังว่าอย่างนี้
คุณตามักบ่คะแปดห้าแปดหกนี่
ข่อยมันมากันมาก็บ่กล้าซื้อเลขนี่วะ
เออคุณตา
มักอยู่แม่นบ่ค่ะ
อืม
คุณตากับ
แต่ว่าสามตัวคุณตามักเลยบ่
ก็บ่รู้คือกันละสิคันมันซื้อก็เลยบอกเขาเจ้าซื้ออายุเพิ่นเท่านั้นติ
โอ้ค่ะ อายุเพิ่นเนาะค่ะเนาะคุณตาเพิ่นมักอายุเพิ่นค่ะ
อายุพี่ชายแม่นบ่คะคุณตา พี่ชายเนาะค่ะ แล้วคุณตานี่อายุจักปีคะ
แปดสิบ
แปดสิบเนาะค่ะ
แปดสิบ ตรงเนาะทวนแปดสิบทวนค่ะ
เพิ่นเสียไปแล้วนี่ก็บ่ได้บ่ทันได้ฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อแม่นบ่คะ
บ่ บ่ให้ฝันเห็นดอก
เขาตักบาตรมื้อวานนี้เขาเลิก
อ๋อเพิ่นตักบาตรเมื่อวานนี่
เพิ่นก็
ไปแล้ว
เสียด้วยโรคชราค่ะ ท่านผู้ชม
อืม
คุณตาเพิ่นว่าก่อนตอนเพิ่นใจขาดแล้วเพิ่นก็ให้โชค คนในหมู่บ้านนี่เบิดบ้านเลยค่ะ เพิ่นคุณตาเพิ่นก็เลยว่า อายุเพิ่นบ่ทันออกค่ะ ก็น่าสิให้โชคท่านผู้ชมกันทุกคนค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้โชคมาแล้ว คุณตาเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักแปดห้าหกค่ะท่านผู้ชมก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณตานำเด้อค่ะ ค่ะ
ลูกมันยิ่งบ่ได้พวกคน
โตเด็ดโตดีที่คุณตาให้นี่ก็คือคักแรงแม่นบ่คะงวดนี้
คักเนาะคุณตาคักล่ะคุณตาเรามัก
ก็สิว่าแต่ อืม
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางจากคุณตาเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็น
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ปาดอกพวกอยู่บ้านเขาเจ้าซื้อแน่นอน
คือเจ้าว่าป้าแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่
คือเจ้าสิซื้อไว้ลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบไว้เนาะคุณตาเนาะค่ะ
เขาซื้อแน่นอนแล้วว่านี่
ค่ะ
ตัวลูกไผเพิ่นนี่ก็สิไปเมืองนอกมันมื้ออื่นนี่
เออบ่แม่นเพิ่นซื้อไว้หลายใบปะโทบ่ค่ะ
บ่จักแล้วลูกสาวเพิ่นก็อยู่นอก
โอ้ค่ะ
ค่ะกับตัวนี้ก็เป็นแนวทางจากคุณตาค่ะ
อืม
บ่แม่นความฝันค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นความจริงค่ะ คุณตาเพิ่นก็อาจสิมาให้โชคท่านผู้ชมก็ได้ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
อา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณตาค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูดพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณตาสมัยค่ะ ตาสมัยเนาะค่ะเนาะตัวเลขของเพิ่นกะแปดห้าหกค่ะแปดห้าหกแปดห้าแปดหกอายุของคุณตากับแปดศูนย์ค่ะแปดสิบปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสิบหกสิงหาสองห้าหกหกก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพะเลาะนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ.